สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบุญเมืองสารางาม วันนี้ก็ยามเช้าๆครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราก็ มาดูแม่ดวงแก้วกินสับปะรด ผมก็มานั่งเล่นได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยเห็นว่า แดดอาทิตย์กำลังขึ้น ผมก็เลยถ่าย แต่คงมองไม่เห็นหรอกครับ เพราะมันต้นไม้มันบังอยู่ ครับผม นี่ก็มาดู ยามเช้าครับ เพราะว่ายังไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าครับผม มานั่งดูเล่นไปเรื่อย นั่งฟังเสียงนก เสียงไก่ เสียงนู่นเสียงนี่ไปทั่วแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินกันไหมนะ แม่ดวงแก้วก็ตีสับปะรดซะดังเลย นกก็หนีหมดแล้ว ผมก็มานั่งเล่นกับเขาไป อย่างนี้แหละครับ วิถีคนเลี้ยงช้างครับผม ก็ไปเรื่อยๆ นี่ก็ ประมาณสักเจ็ดโมง เจ็ดโมงหน่อยๆ คิดว่านะ ครับ นี่ก็ แน่มียกมือ คิดว่า จะให้ คนมา ช่วยสอนช้างให้สักหน่อยวันนี้ว่างๆ เดี๋ยวผมไปหาซื้อกล้วยให้เขา ก็วันนี้ยามเช้าๆเราก็มาอยู่กับแม่ดวงแก้ว สายๆหน่อยก็อยู่กับแม่ดวงกับแม่น้ำเมย ดูไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ ผมจะพา ไปเดินเล่นในป่ากัน ไม่ได้พาแม่ดวงแก้วไปนะครับ เอาแม่น้ำเมยไปดีกว่า แม่ดวงแก้วเอาไว้ซ้อมตอนที่มีลูกค้า เมื่อวานก็มีลูกค้าสองชุด เขาบอกให้แม่น้ำเมยไปรับ พอดีผมไม่อยู่ครับ ผมมัวไปเกี่ยวหญ้าก็เลยให้เชือกอื่นเขาไปรับ พอดีเขาโทรมา ก็ได้ไปสองเที่ยว ครับ แม่ดวงแก้วก็คงจะวันนี้มั้งครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ ลูกค้าอาจจะเยอะ เดี๋ยวถ้าได้รับลูกค้าผมจะ อัปเดตให้ดูว่า เวลาลูกค้านั่งช้างแล้วน่ากลัวไหม ช้างเป็นยังไง ช้างดื้อไหม ครับ ผมคิดว่ามันก็ปกตินะ เพราะคนเพิ่งขึ้นครั้งแรกก็ อาจจะมีตื่นเต้นบ้างเนาะ ใช่ไหม ผมก็คิดอย่างนั้นนะ ตอนแรกๆผมยิ่งกลัวเลยครับ เวลาขี่ช้างแรกๆ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู อ๋อนั่นไงแสงอาทิตย์มาแล้วน่ะ โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ นี่แหละครับยามเช้า อืมโอเค โอเคครับเราไปกันเลยไปดูแม่น้ำเมยกัน อ่าแล้วแล้วแม่น้ำเมยก็เดินออกมาแล้วครับ ครับผมนี่ก็แม่น้ำเมยมาแล้วเราก็ไปดูแม่น้ำเมยใกล้ๆกันเลย อ่านี่แม่น้ำเมย สูงบ่สูง สูงเร็ว สูงเร็ว สวยๆเร็วสวย อ้าวไม่ทำอะไรเลยนิ่งกิ๊ก เป่า <laughs> หายไปอีกหนึ่ง อ้าวทำแล้วโอ้ยป่านนี้เพิ่งทำ นี่ก็ผมเอามาอยู่ในป่าเดียวเลยลึกๆเลย ป่าหนาๆเลยครับนี่รอบๆมีต้นน้ำไปหมดเต็มไปหมด แม่น้ำเมย ครับยามเช้าวิถีคนเลี้ยงช้าง ครับนี่ก็แม่น้ำเมยโอเค ผมจะพาเขาไปเดินเล่นก่อนนะครับ ไปกันเลย ก็พาแม่ดวงแก้วเดินเล่นครับผม ห่วงกิน ห่วงกินไปหน่อยครับพอดีก็เดินนานแล้วครับ ก็เพิ่งได้ถ่ายเมื่อกี้รถมันเยอะเกินผมก็เลยไม่กล้าลง มาเร็วผู้สาวเร็ว มาเร็วมา นั่นก็แม่ลุงแก้วครับเขาจะหยุดกินก่อน โอ้เหนื่อย หอบแฮกๆเลย มีเสียงรถแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่ มาเร็วคนสวยเร็ว มาเร็ว ไม่ฟังเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ไปอาบน้ำกันดีกว่า โอเคครับเราก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินอีกสักรอบก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ตอนสายๆว่าเป็นยังไงครับ นี่ก็ อยู่บนคอแม่ดวงแก้ว เดี๋ยวผมเดินไหมผมเดินไม่ไหวแล้วครับ เดินไกลเกิน แม่น้ำเมยก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ก็ให้ ควานผู้หญิงเขาพาเดินเล่นอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปถ่ายทีหลังครับ นี่ก็มาถ่ายตอน แม่แม่ดวงแก้วขึ้นข้างบนก่อน เราก็จะ เดินอ้อมออกไปนี้ ต้นไม้โค่นหมดแล้วช้างทำโค่นหมด นี่ก็รอบๆหลังอยู่หลังสวนครับ อยู่ในป่า รอบๆวิวทิวทัศน์ นั่นก็เป็นหญ้าเนเปียของวัวเขา ผูกใกล้ช้างรอให้ช้างกินครับ <laughs> นี่ก็รอบๆครับผม ตัวนั้นก็น้ำทิพย์เขาไม่ได้เอาขึ้นไปข้างบนครับเขาอาบน้ำแล้วเขาก็ ไปข้างนอกเอาตากแดดไว้นี่แหละ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็คงจะไม่มีคนดูให้ครับเพราะไม่มีใครขึ้นได้ โอเคครับ ไปกันดีกว่า เดินไปเรื่อยๆ นี่แหละครับรอบๆ โอเคครับไปอาบน้ำกันดีกว่า อ่าก็ โอเคครับเราก็ มาถึงแม่น้ำเมยแล้วตอนนี้กำลังพาแม่น้ำเมย ขึ้นไปข้างบนกันครับ ก็ เล่นเอาเหนื่อยเลย นี่ก็ สิบโมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้ไปกินข้าวกินน้ำเลย พาแต่แม่น้ำเมยเดินออกกำลังกาย เล่นฝุ่นเล่นดิน ฟุ้งเลย รอบๆครับ คราวนี้เนาะ เราก็ กำลังจะพาแม่น้ำเมยไป ข้างบนครับ นี่ก็เกือบถึงหน้าสวนละ ก็รอบๆฝนไม่ตกครับแห้งแล้งหมดเลย นี่รอบๆแห้งหมด มีแต่ต้นยูคานี่แหละอยู่ อยู่ทนอยู่นานกว่าคนอื่นเขา ไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตายสักที อยู่แนวทนนานต้นยูคา นี่ก็ ต้องข้ามถนนครับ โอเค จะประมาณนี้นะ ใส่แมสไว้ครับพอดีว่ามีลูกค้ามาลูกค้าต่างชาติ เราก็เลยต้อง ใส่แมสกันไว้ โรคระบาดผมไม่กลัวนะมันเป็นโรคราคาถูก โอเคครับอันก็ไปตอน แม่น้ำเมยอาบน้ำกันเลย ไปนี่ก็ รูปปั้นช้าง อ่าสวยไหม ครับผมไปกันเลยครับ อ่า อ่าครับอันนี้ก็ ถึงเวลาอาบน้ำ ปล่อยเขาอาบให้กันไป ให้เขาสดชื่นขึ้นหน่อยเดินเยอะ เดินมากครับ ผิวหนังเขาแห้งหมด อาบน้ำให้เขาสดชื่น แล้วก็ แม่น้ำเมยนี่ก็ ไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่นะครับ เวลาอาบน้ำจะดิ้นไปดิ้นมา เห็นไหมครับ เขาจะไม่ค่อยชอบอาบน้ำ โอเคครับถ้า ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแม่น้ำเมย เดี๋ยว ผมจะมารีวิวหาง อี พี หน้าครับ อี พี นี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ ก็พาแม่ดวงแก้วเดินเล่นครับผม ห่วงกิน ห่วงกินไปหน่อยครับพอดีก็เดินนานแล้วครับ ก็เพิ่งได้ถ่ายเมื่อกี้รถมันเยอะเกินผมก็เลยไม่กล้าลง มาเร็วผู้สาวเร็ว มาเร็วมา นั่นก็แม่ดวงแก้วครับเขาจะหยุดกินก่อน โอ้เหนื่อย หอบแฮกๆเลย มีเสียงรถแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่ มาเร็วคนสวยเร็ว มาเร็ว ไม่ฟังเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ไปอาบน้ำกันดีกว่า โอเคครับเราก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินอีกสักรอบก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ตอนสายๆว่าเป็นยังไงครับ นี่ก็ อยู่บนคอแม่ดวงแก้ว เดี๋ยวผมเดินไหมผมเดินไม่ไหวแล้วครับ เดินไกลเกิน แม่น้ำเมยก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ก็ให้ ควานผู้หญิงเขาพาเดินเล่นอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปถ่ายทีหลังครับ นี่ก็มาถ่ายตอน แม่แม่ดวงแก้วขึ้นข้างบนก่อน เราก็จะ เดินอ้อมออกไปนี้ ต้นไม้โค่นหมดแล้วช้างทำโค่นหมด นี่ก็รอบๆหลังอยู่หลังสวนครับ อยู่ในป่า รอบๆวิวทิวทัศน์ นั่นก็เป็นหญ้าเนเปียของวัวเขา ผูกใกล้ช้างรอให้ช้างกินครับ <laughs> นี่ก็รอบๆครับผม ตัวนั้นก็น้ำทิพย์เขาไม่ได้เอาขึ้นไปข้างบนครับเขาอาบน้ำแล้วเขาก็ ไปข้างนอกเอาตากแดดไว้นี่แหละ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็คงจะไม่มีคนดูให้ครับเพราะไม่มีใครขึ้นได้ โอเคครับ ไปกันดีกว่า เดินไปเรื่อยๆ นี่แหละครับรอบๆ โอเคครับไปอาบน้ำกันดีกว่า อ่าก็ โอเคครับเราก็ มาถึงแม่น้ำเมยแล้วตอนนี้กำลังพาแม่น้ำเมย ขึ้นไปข้างบนกันครับ ก็ เล่นเอาเหนื่อยเลย นี่ก็ สิบโมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้ไปกินข้าวกินน้ำเลย พาแต่แม่น้ำเมยเดินออกกำลังกาย เล่นฝุ่นเล่นดิน ฟุ้งเลย รอบๆครับ คราวนี้เนาะ เราก็ กำลังจะพาแม่น้ำเมยไป ข้างบนครับ นี่ก็เกือบถึงหน้าสวนละ ก็รอบๆฝนไม่ตกครับแห้งแล้งหมดเลย นี่รอบๆแห้งหมด มีแต่ต้นยูคานี่แหละอยู่ อยู่ทนอยู่นานกว่าคนอื่นเขา ไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตายสักที อยู่แนวทนนานต้นยูคา นี่ก็ ต้องข้ามถนนครับ โอเค จะประมาณนี้นะ ใส่แมสไว้ครับพอดีว่ามีลูกค้ามาลูกค้าต่างชาติ เราก็เลยต้อง ใส่แมสกันไว้ โรคระบาดผมไม่กลัวนะมันเป็นโรคราคาถูก โอเคครับอันก็ไปตอน แม่น้ำเมยอาบน้ำกันเลย ไปนี่ก็ รูปปั้นช้าง อ่าสวยไหม ครับผมไปกันเลยครับ อ่า อ่าครับอันนี้ก็ ถึงเวลาอาบน้ำ ปล่อยเขาอาบให้กันไป ให้เขาสดชื่นขึ้นหน่อยเดินเยอะ เดินมากครับ ผิวหนังเขาแห้งหมด อาบน้ำให้เขาสดชื่น แล้วก็ แม่น้ำเมยนี่ก็ ไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่นะครับ เวลาอาบน้ำจะดิ้นไปดิ้นมา เห็นไหมครับ เขาจะไม่ค่อยชอบอาบน้ำ โอเคครับถ้า ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแม่น้ำเมย เดี๋ยว ผมจะมารีวิวหาง อี พี หน้าครับ อี พี นี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบุญเมืองสารางาม วันนี้ก็ยามเช้าๆครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้เราก็ มาดูแม่ดวงแก้วกินสับปะรดผมก็มานั่งเล่นได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยเห็นว่า แดดอาทิตย์กำลังขึ้นผมก็เลยถ่าย แต่คงมองไม่เห็นหรอกครับเพราะมันต้นไม้มันบังอยู่ ครับผม นี่ก็มาดู ยามเช้าครับเพราะว่ายังไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าครับผม มานั่งดูเล่นไปเรื่อย นั่งฟังเสียงนก เสียงไก่ เสียงนู่นเสียงนี่ไปทั่วแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินกันไหมนะ แม่ดวงแก้วก็ตีสับปะรดซะดังเลย นกก็หนีหมดแล้ว ผมก็มานั่งเล่นกับเขาไป อย่างนี้แหละครับ วิถีคนเลี้ยงช้างครับผม ก็ไปเรื่อยๆ นี่ก็ ประมาณสักเจ็ดโมง เจ็ดโมงหน่อยๆ คิดว่านะ ครับ นี่ก็ แน่มียกมือ คิดว่า จะให้ คนมา ช่วยสอนช้างให้สักหน่อยวันนี้ว่างๆ เดี๋ยวผมไปหาซื้อกล้วยให้เขา ก็วันนี้ยามเช้าๆเราก็มาอยู่กับแม่ดวงแก้ว สายๆหน่อยก็อยู่กับแม่ดวงกับแม่น้ำเมย ดูไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ ผมจะพา ไปเดินเล่นในป่ากัน ไม่ได้พาแม่ดวงแก้วไปนะครับ เอาแม่น้ำเมยไปดีกว่า แม่ดวงแก้วเอาไว้ซ้อมตอนที่มีลูกค้า เมื่อวานก็มีลูกค้าสองชุด เขาบอกให้แม่น้ำเมยไปรับ พอดีผมไม่อยู่ครับ ผมมัวไปเกี่ยวหญ้าก็เลยให้เชือกอื่นเขาไปรับ พอดีเขาโทรมา ก็ได้ไปสองเที่ยว ครับ แม่ดวงแก้วก็คงจะวันนี้มั้งครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ ลูกค้าอาจจะเยอะ เดี๋ยวถ้าได้รับลูกค้าผมจะ อัปเดตให้ดูว่า เวลาลูกค้านั่งช้างแล้วน่ากลัวไหม ช้างเป็นยังไง ช้างดื้อไหม ครับ ผมคิดว่ามันก็ปกตินะ เพราะคนเพิ่งขึ้นครั้งแรกก็ อาจจะมีตื่นเต้นบ้างเนาะ ใช่ไหม ผมก็คิดอย่างนั้นนะ ตอนแรกๆผมยิ่งกลัวเลยครับ เวลาขี่ช้างแรกๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู อ๋อ นั่นไงแสงอาทิตย์มาแล้วน่ะ โอ้ย บรรยากาศดีเนาะ นี่แหละครับ ยามเช้า อืม โอเค โอเคครับ เราไปกันเลย ไปดูแม่น้ำเมยกัน อ่าแล้วแล้วแม่น้ำเมยก็เดินออกมาแล้วครับ ครับผมนี่ก็แม่น้ำเมยมาแล้ว เราก็ไปดูแม่น้ำเมยใกล้ๆกันเลย อ่านี่แม่น้ำเมย สูงบ่สูง สูงเร็ว สูงเร็ว สวยๆแล้วสวย อ้าวไม่ทำอะไรเลย นิ่งกิ๊ก เป่า <laughs> หายไปอีกหนึ่ง อ้าวทำแล้ว โอ้ยป่านนี้เพิ่งทำ นี่ก็ผมเอามาอยู่ในป่าเดียวเลยลึกๆเลย ป่าหนาๆเลยครับ นี่รอบๆมีต้นน้ำไปหมดเต็มไปหมด แม่น้ำเมย โอเค นี่ครับยามเช้าวิถีคนเลี้ยงช้าง ครับนี่ก็แม่น้ำเมยโอเค ผมจะพาเขาไปเดินเล่นก่อนนะครับ ไปกันเลย